มาดูส่วนของการใช้งานนะให้ทำการโหลดส่วนของตัวแอปนะฮะ ตัวแอปจะชื่อว่าตัวนี้ฮะ เป็น Dashcam Link นะฮะเป็นตัวของ Thinkware เป็นตัวใหม่นะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะฮะก็กดที่ปุ่ม Wi-Fi ตรงนี้นะฮะ
ที่สมาร์ทโฟนของคุณ เชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi ที่มีชื่อขึ้นต้นด้วย Thinkware
นี่ครับมันจะพูดแบบนี้นะฮะให้เราเข้าไปในส่วนของหน้า ตัว setting ของเรานะฮะแล้วก็เข้าไปที่คำว่า Wi-Fi อันนี้ผมเกาะไว้แล้วนะฮะผมจะลองเกาะให้ใหม่ นะฮะ นี่ฮะเจอคำว่า Thinkware ใช่ไหมคลิกเข้าไป ปึ๊บแล้วใส่รหัส1 ถึง 9นะฮะ1 3 4 5 6 7 8 9เสร็จแล้วกดจอยนะครับ รอเขาจอยกันสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะก็ไปที่หน้าส่วนของตัวแอปได้เลย Dashcam Link ปึ๊บ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
มันก็จะบอกว่าได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนแล้ว นะครับตอนนี้เราสามารถดูภาพ Live View ได้เลยกดตรง Live View นะครับ นี่ภาพก็จะขึ้นมาเลย นี่นะครับกล้องหน้า นะส่วนตัว R ก็คือกล้องหลัง กดตัว R นี่นะครับ มันจะหมุนไปกล้องหลังให้เรา นี่กล้องหลัง นะครับคมชัดมากนะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดการ record เสียงได้ จากตรงนี้นะครับ นี่ฮะ กดที่รูปไมค์ตรงนี้นะฮะ
เปิดใช้งานการบันทึกเสียง
ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินคือการบันทึกเสียงนะครับ ส่วนของด้านล่างสังเกตนะฮะก็จะบอกส่วนของกิโลเมตรด้วยถ้าเกิดมี GPS แล้วก็บอก voltage ว่าเหลือเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นส่วนของวันที่นะครับแล้วก็เวลา นะครับผมนี่เป็นส่วนของกล้องหลังนะครับ คมชัดนะฮะ แล้วก็เราจะกลับมาด้านหน้าเรากดปุ่ม F นะครับ มันก็จะกลับมาที่ส่วนของกล้องหน้าให้เรา นะครับนี่คือของกล้องหน้ามันจะบอกส่วนของระยะตรงนี้ด้วยถ้าเราใช้ตรงนี้เป็นส่วนของการปรับระยะนะครับ นี่เป็นส่วนของการดู Live View นะฮะ ส่วนต่อมานะครับก็กดออกมา เราสามารถดู file list ได้นะฮะ file list ก็คือไฟล์ที่มันสามารถ record อยู่นะฮะก็จะมี continue ก็คือบันทึกต่อเนื่อง continue incident คือเกิดกระเทือนระหว่างขับขี่มันย้ายมาไฟล์นี้ให้เรานะเช่นรถชนอะไรเงี้ย motion detect คือบันทึกขณะจอดนะครับ parking incident คือการใครมาชนเราขณะจอดก็จะย้ายมาตรงนี้ให้นะฮะ manual record นะจะเป็นปุ่มที่เรากดบันทึกเหตุการณ์ที่เราต้องการให้มัน record กดตรงนี้นะครับมันจะ record แยกมาให้ นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดถ้าเราดาวน์โหลดไฟล์มันก็จะมาอยู่ในนี้นะฮะมาดูส่วนของ continue ก่อน มันก็จะมี F ก็คือหน้า R คือหลังนะฮะเราสามารถกดดูได้ ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นส่วนของวันที่ นะครับผม มันก็จะเรียง ปี เดือน วัน แล้วก็เวลา นะครับ เวลานาที ชั่วโมง นาที แล้วก็วินาที R ก็คือส่วนของกล้องหลัง F คือ front ก็คือหน้า นะครับ มันก็จะไล่วันที่ไปเนี่ยฮะสามารถดูวันที่ได้เรื่อยๆจากตรงนี้เห็นไหมฮะ วันที่ 3 เดือนเท่าไหร่ อันนี้ผมใส่ไป128 กิก นะครับคือเราจะดูภาพเรากดตรงนี้ได้เลย ภาพมันก็จะ stream มาเนี่ย สามารถดูได้เลย นะครับ คมชัดนะฮะ นี่ สามารถดูได้เลยนะครับ เร็วนะฮะ เราก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้กดที่ 3 จุด แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดหรือจะ delete ก็ได้ File info ก็คือดูรายละเอียดของไฟล์ นะครับ 80 เมกะไบต์ ความละเอียดเป็น 1 Full HD แท้นะครับ เป็น MPEG 4 นะครับ ตอนนี้เราสามารถดูเลยเวลา ไฟล์วันที่ 3 เดือน 13 เดือน 3 วันที่ 13 เวลา 5:45 นะครับ ผมจะดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดเมื่อไหร่มันก็จะเข้ามาที่เครื่องมือถือเรา นะครับ 80 กว่าเมก นะใช้เวลาโหลด เร็วอยู่นะฮะ สังเกต นะครับ ไวใช้ได้เลย นี่นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ก็ถ้าเกิดเราเจอไฟล์ที่เราต้องใช้ บางทีเกิดรถชนอะไรเงี้ยเราสามารถดาวน์โหลดมาลงในมือถือได้เลย เราก็ไม่ต้องกลัวมันจะวนทับนะครับ ดาวน์โหลดมาอย่างนี้ได้เลย นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ นะครับ มันก็จะย้ายมาอยู่ที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ ก็คืออยู่ในมือถือเรา เราสามารถกดดูได้ตลอดเวลาแหละ มันไม่ต้องกลัวมันหายละ มันจะอยู่นี้ตลอดเลย นะครับ นี่ นะฮะ เราสามารถกดดูกล้องหลังได้ เรียกที่ตัว R ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือภาพกล้องหลัง นี่นะครับ โอเค ต่อมานะฮะ มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็นส่วนของแรงกระเทือนนะฮะ มันจะแยกเป็น ไฟล์ละ1 นาทีนะครับ เช่นเกิดแรงสะเทือน เมื่อไหร่มันก็จะ record ไว้ให้เรานะฮะ แยกไฟล์ไว้ให้เรา นะครับ มันจะมีระบบ G sensor นะฮะ จับแรงสั่นสะเทือน มันคิดว่ารถชนหรืออะไรมันก็จะแยกไฟล์ให้เราเลย นะครับ นี่เนี่ยฮะเมื่อกี้สั่นสะเทือน นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของโหมดบันทึกขณะจอด นะครับ เลือกได้เป็นแบบ motion หรือเป็น motion ก็คือมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านมันจะ record นะครับแล้วแต่เราเลย เนี่ยฮะ ตั้งไว้ นี่จอดทิ้งไว้นะฮะ มันเป็น motion นะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิด parking incident คือมีใครมากระเทือนเราขณะจอด นะครับ เช่นเราบางทีเราจอดรถไว้ใครมาชนเรา มัน G sensor จับได้มันก็จะ ส่วนของแยกไฟล์มาให้เรา นะครับ ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ manual record ก็คือเมื่อกี้แล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ ประมาณนี้ ต่อมามาดูส่วนของ dashcam setting นะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ มาดูกัน ก็จะมีส่วนของการตั้งค่าหน่วยความจำ การตั้งค่าหน่วยความจำนะครับ ก็จะมีในส่วนของ partition ในการตั้งนะครับ ถ้า default ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของการบันทึกแบบต่อเนื่องนะครับ ผมแนะนำให้ไม่ต้องไปแก้ไขมันตรงนี้นะครับ ตั้งเป็น default โอเคแล้วนะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของติ๊กถูกก็คือเวลา memory เต็มมันจะวนทับ นะกดตรงนี้เป็นการ format memory card นะครับ โอเค การตั้งค่ากล้องนะครับ ก็จะมีตั้งความสว่าง ของรถฟิล์มแต่ละคันนะฮะ ก็ไม่เท่ากันก็แล้วแต่เราจะตั้งนะฮะ ลองเปิดดูภาพนะฮะ แล้วก็ตั้งไปนะครับผม ส่วนการตั้งค่าบันทึกนะฮะ จะมีส่วนของ ความไวในโหมดต่อเนื่องนะฮะ อันนี้ก็ตั้งไว้ต่ำนะครับ Super Night Vision นะฮะทำให้บันทึกขณะ จอดแล้วภาพมันจะสว่างมากขึ้นนะฮะ เปิดไว้ นะครับผม แล้วก็โหมดการจอดนะฮะ ตั้งเป็นส่วนของ Time Lapse นะฮะ มันก็จะเป็น มีให้เลือกนะฮะ เยอะมากนะฮะ จะมีปิดก็คือเวลาเราไม่ใช้รถ ต้องการให้ parking ไม่ทำงานก็ให้มันปิดไปนะครับ ก็ได้นะฮะ หรือจะตั้งเป็นตรวจจำความเคลื่อนไหวก็ได้คือมีอะไรผ่านหน้ากล้องก็คือเริ่ม record Time Lapse ก็คือ เวลาไปจอดในที่ที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะฮะแนะนำให้ ตั้งแบบ Time Lapse เพราะมันจะกิน memory น้อย มันจะบันทึกเป็น 1 เฟรมต่อวินาทีนะครับ จะเป็นภาพแบบเร็วๆนะฮะทำให้เรากิน memory น้อยแล้วก็บันทึกได้นาน โหมดประหยัดพลังงานนะฮะ ตัวนี้มีด้วยนะครับ ส่วนใหญ่โหมดนี้จะมีในรุ่นตัวแพงๆนะครับ ก็คือ จะประหยัดพลังงานทำให้เวลาจอดรถทำให้กล้อง record ได้นานขึ้นฮะ จะบันทึกก็ต่อเมื่อมีการชนที่รถนะฮะมันตัวกล้องจะรีบตื่นขึ้นมา record ภาพให้เรานะฮะ ตัวนี้มีด้วยนะครับ โหมดประหยัดพลังงาน นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ อันนี้เป็นส่วนของการตั้งค่า G sensor เวลา มีใครมาชน เรานะฮะ จะให้มัน record ภาพไว้นะขณะจอดนะครับ แล้วการตั้งค่า save นะฮะ 48 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ปิดไฟแรงดันก็คือให้เปิดไว้นะฮะ คือมันจะทำงานก็ต่อ เวลาบันทึกขณะจอดนะครับ ดับเครื่องแบบแบตเตอรี่ต่ำมาถึง 12.2 โวลต์เมื่อไหร่จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของการตั้งโหมดบันทึกขณะจอดนะครับ 24 โวลต์นี่สำหรับรถบรรทุกนะฮะไม่ต้องไปตั้ง ส่วนตรงนี้ไม่ได้เคยตั้งอยู่แล้วครับ ต่อมาเป็นส่วนของ ตัวนี้มีระบบ ADAS นะครับ แต่ต้องใช้คู่กับส่วนของ GPS นะครับ GPS ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ต้องมีตัวนี้ถึงจะทำงาน นะครับ ก็จะมีส่วนของตัว กล้องตรวจจับความเร็วนะฮะ ตัวนี้รองรับผม test จะมี test ให้ดูนะครับว่ามันทำงานได้จริงนะครับ เดี๋ยวจะดูในคลิปได้เลย นะครับผม จะเป็นส่วนของอัปเดตตาม Google นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องที่เมืองไทยมี นะครับตาม Google ประมาณ 30 กว่าจุดนะครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีการอัปเดตเพิ่มมากกว่านี้นะฮะกำลัง หาตัวกล้องอยู่ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีส่วนของ ADS ก็คือระบบการเข้าใกล้คันหน้านะ เราสามารถตั้งได้ว่ารถเราเป็นแบบไหน ซีดาน SUV หรือรถบรรทุกนะฮะคันนี้เป็น ซีดานนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการตั้งส่วนของ ADAS นะครับ เราต้องตั้งให้ ส่วนของตัวเส้นนะครับ จับตามที่ตอนตั้งภาพรถนะฮะ เนี่ยฮะ LDWS เป็นการแจ้งเตือนออกนอกช่องทางการเดินรถ ก็เวลาเราขับเปลี่ยนเลนนะฮะ มันสามารถ มีเสียงเตือนได้นะครับ เวลาการหลับในนะฮะ แล้วความเร็วต้องอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะทำงานฮะ นี่เราสามารถตั้งได้ นะครับ แล้วก็ เตือนปะทะเข้าใกล้คันหน้านะฮะ เราสามารถเปิดใช้งานได้ นะครับ นี่ฮะ ตั้งได้หมดเลย แล้วก็เตือนรถคันหน้าออกนอกช่อง สามารถเปิดได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนของตัวนี้ลองแอปตัวนี้รองรับภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็สามารถเสียงที่มันพูดมาเราสามารถตั้งระดับเสียงได้0ก็คือเบาสุด นะครับ ส่วนของถ้าใครมี GPS สามารถตั้งเป็น GPS เมืองไทยคือบวก7นะครับ มันก็จะวิ่งตามวันเวลาที่ตรงนะครับ เพื่อมันจับ GPS ได้ เวลาออมแสงให้ปิดนะครับ ไม่ต้องใช้นะตรงนี้ ความเร็วจะตั้งเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สแตมป์เวลาคือเปิดนะฮะก็คือจะส่วนของสแตมป์ส่วนของเวลาในการใช้งานด้วย นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ info นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น F200Pro เห็นไหมตัวใหม่ นะครับ ตัวนี้ผมใส่ไป 128 กิกะไบต์เลยนะครับ ตัวนี้มันถามว่ามันบอกว่าจับ GPS ได้นะครับ นี่มันบอกหมดเลยนะครับผม ส่วนอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ส่วนการใช้งาน นะครับผม ส่วนของ F200Pro เดี๋ยวมาดูส่วนของการทำงานของโหมดอื่น แล้วก็ ดูในส่วนของภาพจริงท้ายคลิปครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราดับเครื่องเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนเป็นโหมดจอดรถอัตโนมัตินะฮะผมจะ ถอดกุญแจออกนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะพูด ให้เราฟังครับว่ามันเข้าโหมดจอดรถ
การบันทึกการจอดรถจะเริ่มต้นในขณะนี้ ได้หยุดการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
เนี่ยครับเวลาดับรถเมื่อไหร่มันก็จะตัดเข้าส่วนของโหมดจอดรถอัตโนมัตินะครับ มันก็จะบันทึกตอน เหมือนที่เราตั้งไว้เป็น motion เป็น time lapse หรือเป็นการประหยัดพลังงานนะครับผม นี่เป็นส่วนของโหมดจอดรถครับ ตัวกล้องตรวจจับความเร็วนะฮะอันนี้เราจะวิ่งเข้าไปนะฮะอีก 650 เมตรเราจะถึงตัวกล้องตรวจจับความเร็วนะฮะมันตัวกล้องต้องแจ้งเตือนนะฮะตัวเป็นตัว พิกัดของตัวที่ตัวกล้องเขามีนะฮะ อีก500 เมตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะแจ้งเตือนไหม นะครับ400 เมตรครับ350 เมตรครับมันต้องแจ้งเตือนก่อน200 เมตรก่อนที่จะถึงตัวกล้องนะฮะ
กล้องตรวจจับความเร็วใน 200 เมตร จำกัดความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต่อมามาดูส่วนของตัว F200 Pro จะรองรับส่วนของโปรแกรม Viewer ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถใส่ Memory แล้วก็ติดตั้งส่วนของโปรแกรม Viewer เข้าไปนะฮะเราคลิกเข้ามานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของภาพของตัวรถนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ GPS นะฮะถ้าเกิดเราใช้ตัวซื้ออุปกรณ์ GPS มันจะบอกตำแหน่งที่รถวิ่งด้วยและตรงมุมตรงนี้นะฮะ จะบอกส่วนของความเร็วรถด้วยสังเกตนะครับ นี่แล้วก็ ตัวแอปเราสามารถซูมเข้าไปได้นะฮะ2เท่า นะครับ ซูมได้ถึง2เท่านะครับก็ซูมได้ Original File นะครับเราก็สามารถเลือกไฟล์ได้จากตรงด้านนี้ นะครับเราสามารถเลือกไฟล์ต่างๆได้ นะฮะแล้วมันก็ตรงนี้เป็น GPS ใช่ไหมฮะ แล้วนี้ก็จะเป็นโหมดบันทึกแบบขับขี่ใช้โหมดขณะจอด นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว ไฟล์ต่างๆนะคะที่อยู่ใน Memory เราสามารถถอด Memory มาดูในคอมได้เลย นะครับเพื่อรองรับส่วนของโปรแกรมนี้ทำให้เราสามารถซูมภาพ แล้วก็ดูความเร็วจากตรงนี้ได้ นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างดีมากเลย นะฮะตรงนี้นะครับ ก็ใครใช้ก็สามารถดู ภาพของ F200 ผ่านโปรแกรม Viewer จากในคอมด้วยได้ครับสามารถรองรับได้ ก็จบไปแล้วนะสำหรับส่วนของการรีวิวตัว F200Pro ตัวใหม่ล่าสุดของ Thinkware ตัวราคา budget ประหยัดนะครับ ตัวนี้สเปค มาเต็มมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถ ติดต่อที่ Facebook นะฮะ Thinkware Thailand นะครับ หรือตัวแทนจำหน่ายเรานะครับผม ระวังของปลอมนะฮะตอนนี้มีของเลียนแบบในตลาดด้วยให้สอบถามกับทางเราก่อนได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ของผมลาไปก่อนนะของผม ถ้าใครชอบรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ทาง Thinkware Thailand ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรามากเลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ